ราชสีห์ทุกๆท่านสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนายกหน่อยยลดาหวังสุกิจโกศลไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับทางประธานรักชาติหรือสจดุยค่ะเอาปรบมือท่านด้วยค่ะ ที่ปรึกษานายกด้วยนะคะท่านเรียกง่ายๆกันแล้วกันนะคะอาจารย์เชอรี่ค่ะ ช่วยแพทย์สารวัตรนะคะเพราะว่าปีนึงเราจัดงานครั้งหนึ่งแม่หน่อยเองก็เป็นภรรยาราชสีห์เช่นเดียวกับพี่น้องนะคะเพราะว่ารัฐมนตรีวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลก็เป็นกำนันนะคะลูกชายก็เป็นกำนันดังนั้นเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันก็คือครอบครัวราชสีห์เราเข้าใจดีนะคะว่าการดูแล ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งทุกท่านก็เป็นผู้ช่วยท่านนายอำเภอท่านปอาวุโสอยู่แล้วนะคะเพราะทุกท่านนั่งอยู่ในที่นี้นะคะก็ดีใจแล้วก็อยากให้เล็งเห็นการพัฒนาการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนทุกเรื่องราวนะคะวันนี้ก็อยากนำเรียนในเรื่องของภารกิจองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาว่าแม่หน่อยเองได้มีภารกิจอะไรบ้างนะคะสองเรื่องนะคะอันดับแรกเลยนะคะจังหวัดนครราชสีมาของเราซึ่งอยู่ในหนึ่งในยี่สิบห้าจังหวัดเราได้ kick off ในเรื่องของยาเสพติดนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ก็อยากให้พี่น้องราชสีห์ทุกท่านนะคะช่วยกันรณรงค์สอดส่องดูแลพี่น้องในชุมชนในหมู่บ้านของเราเมื่อเจอแล้วเราก็ได้เอามาบำบัดที่รพสตหรือสสอนะคะแล้วก็โรงพยาบาลเพื่อที่จะดูแลพี่น้องของเราก็ฝากถึงทุกท่านด้วยนะคะในท่านใดสวมหมวกอสมบ้างยกมือขึ้นมีไหมคะโอ้ เยอะเลยนะคะก็ฝากด้วยนะคะพี่น้องคุณหมออสมที่หนึ่ง ให้เวลาเจอพี่น้องของเราได้ไปบำบัดเราต้องป้อนยา ป้อนยาช่วยพี่น้องของเราคือคุณหมอซึ่งเราอยู่ใกล้ชิดนะคะอันนี้ฝากด้วยและเรื่องที่สองนะคะท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรี ซึ่งได้มาบ้านเรารัฐมนตรียุติธรรมนะคะในเรื่องของการกู้เงินกยศหรือบัตรเครดิตกู้เงินต่างๆนะคะซึ่งเราได้ kick off ของโคราชไปแล้ว walk in เข้าไปก็ ห้าพัน กว่ารายด้วยกันและวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ท่านก็จะมาอีกรอบหนึ่งที่ศรีมาธานีนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านด้วยว่า ถ้ามีลูกหลานหรือ ทางท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยแพทย์สารวัตร ซึ่งยังกู้เงินของ ของไอของ คือกยศนะคะ ถ้ายังไม่เรียบร้อยเราก็จะดำเนินการในเรื่องของการไกล่เกลี่ยถ้าสมมติว่า เราเป็นหนี้อยู่ แปดหมื่น บาทเราไม่ได้ส่งทั้งดอกทั้งต้นเราจะทำอย่างไรเราก็ไปไกล่เกลี่ยค่ะดอกเบี้ยไม่ต้องหยุดไว้ก่อนเอาเฉพาะต้นและผู้ค้ำประกันปลดล็อกให้ทั้งหมดเลยนะคะเราก็จะได้ไปทำอย่างอื่นธุรกรรมอย่างอื่นดีไหมพี่น้อง อย่าลืมเนอะเดี๋ยวให้ทางท่านในอำเภอแล้วก็ท่านประธานรักชาติสจรักชาติของเราได้ประชาสัมพันธ์วันที่ ยี่สิบห้า นี่สูงเนินใครเป็นหนี้อะไรก็ไปเลยที่สีมาธานีเราก็จะได้ไก่เกลี่ยนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนจังหวัดนครราชสีมาของเราจังหวัดใหญ่ เด็กเยาวชนตอนนี้เป็นโรคซึมเศร้าเยอะแล้วก็เป็นเด็กออทิสติกก็เยอะนะคะในส่วนของสสจเองนะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อคือสสอ เราก็จะดูแล ให้เด็กนะคะได้มียา ได้ คือบรรเทาในเรื่องของโรคซึมเศร้าและออทิสติกด้วยนะคะอันนี้เดี๋ยวทางสสอนะคะแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลก็จะประชาสัมพันธ์เพื่อให้ลูกหลานของเราซึ่งเป็นโรคซึ่งไม่หน่อยเอ่ยมาเมื่อกี้นี้นะคะและอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายเลยก็คือใกล้ตัวเราเองนะคะเรารับประทานอาหาร ข้าวหนึ่งขาบ เท่ากับหนึ่งทัพพี คาร์โบไฮเดรตของเราวันหนึ่งเราได้คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่แบบไหนอย่างไรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าติ๊กนายกหน่อยก็ชวนพี่น้องของเราร่วมกับท่านอาจารย์สุผลตติยนันทพรนะคะตอนนี้เรามีสมาชิกเจ็ดแสนกว่าซึ่งนับขาดนะคะเราไม่เอาอย่างท่านในอำเภอนะเพราะว่าท่านได้ไปบวชท่านได้บุญเพราะว่าบวชครั้งนี้ยี่สิบเอ็ดวันด้วยกันเห็นไหมว่าหน้าตาท่านผ่องใส แล้วก็รูปร่างท่านก็ดีขึ้นน้ำหนักเยอะนะคะท่านยี่สิบเอ็ดวันท่านตอนตอนนี้เรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพระทายกเจ้าว่าใช่ไหมพระทายกพระทายก นะคะท่านผ่องใสมากเลยเห็นไหมท่านเป็นผู้นำท่านก็โอ้โหไปบวชยี่สิบเอ็ดวันไม่หน่อยเองก็ได้ไปให้กำลังใจสามสี่รอบด้วยกันนะคะซึ่งเราได้ทำกิจกรรมดีๆในจังหวัดนครราชสีมาเรานะคะวันนี้จะมาพูดถึงภารกิจของอบจ ก่อนนะคะว่าภารกิจอบจมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย เรามีโรงเรียน ห้าสิบแปด โรงเรียนนะคะ เรามีการถ่ายโอนรพสตทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แห่งด้วยกัน และในอนาคตเราต้องถ่ายโอนไปทั้งหมด สามร้อยสี่สิบแปด แห่งนะคะ เรามีบ้านผู้สูงอายุ สอง แห่งด้วยกัน เรามีขนส่งหนึ่งแห่งและเราก็ยังมีโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางอีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แห่งด้วยกันนะคะ ก็อยากนำเรียนเลยว่าสิ่งไหนที่อยากอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน อบจเองพร้อมที่จะขับเคลื่อนพร้อมที่จะกลับมาพัฒนาให้กับพี่น้องของเราสูงเนินนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องฝากถึงพี่น้องราชสีห์ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันเอง ไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรนะคะ เราต้องดูเลยว่าในหมู่บ้านในชุมชนของท่าน เราสามารถพัฒนาด้านไหนได้นะคะ เราไม่ต้องมาช่วยกันตรวจสอบนะคะ ร่วมคิดร่วมทำร่วมตรวจสอบ เพื่อพี่น้องประชาชนของเราก็จะได้พัฒนาอย่างถูกที่ถูกทางนะคะ ฉะนั้นวันนี้โรงเรียนไม่ได้ห่วงแล้ว เราครอบคลุมทั้งหมดเพราะว่าถ่ายโอนมานานแล้วสำหรับรพสตซึ่งสูงเนินถ่ายโอนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ดูแลในเรื่องของคำสมิธในเรื่องของสิ่งต่างๆให้กับสูงเนินของเรานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหมอ หมอฟันนะคะทันตกรรม แล้วก็ในส่วนของเภสัชนะคะ แล้วก็เชี่ยวชาญต่างๆอบจเองเราได้เปิดรับนะคะ ตอนนี้สมัครมา สามร้อยแปดสิบ กว่าท่านด้วยกัน เราก็จะต้องคัดสรรนะคะ แล้วก็สอบด้วย เพื่อเอามาลงที่รพสต เรามีหมอเป็นของตนเอง เราก็สามารถมีลายเส้นซื้อยาอุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ ณ ขณะนี้อบจ เราก็ไม่ได้เช่าที่ครู เพื่อเป็นกองสาธารณสุข แล้วก็เก็บในเรื่องของอุปกรณ์เวชภัณฑ์ต่างๆ ตอนนี้เต็มเรียบร้อยไปแล้วสองห้องนะคะ ก็อยากนำเรียนให้ พี่น้องราชสีห์ได้เข้าใจว่าการดูแลพี่น้องประชาชนต้องอย่างใกล้ชิดและก็บริการ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้ำยุงลายหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ เราต้องดูแลพัฒนาไปด้วยกันก็คือการสร้างคน ถ้าสร้างคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี เศรษฐกิจสูงเนินของเราก็ตามมาด้วย ตอนนี้มีคนตั้งชื่อนายกหน่อยนะสูงเนิน ให้เป็นไหมคะหน้าสูงเนิน ให้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ นอกจากในเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้ว เราดูแลกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางในที่นี้ก็คือผู้พิการผู้ด้อย โอกาสผู้สูงอายุนะคะ ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด หลังด้วยกัน ในการปรับปรุงบ้านให้ผู้ขาดโอกาสผู้ด้อยโอกาส ก็ต้องขอบคุณนะคะพี่น้องราชสีห์และก็นายกทุกท่าน ซึ่งได้เสียสละแล้วก็เพิ่มเติมงบประมาณหลังละ แปดหมื่น บาท ร่วมกับสปสชนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็อยากฝากเลยว่าเรามีศูนย์สุขใจใกล้บ้าน ศูนย์สุขใจใกล้บ้านมีไว้เพื่ออะไร เพื่อดูแลนะคะ ในกลุ่มเปราะบางนักกายภาพบำบัด เดินไม่ได้แขนขาลอยตามภาษาบ้านเรา เราก็สามารถให้นักกายได้ดูแลให้กับพี่น้องของเรา เมื่อวานนี้ก็ดีใจนะคะ ซึ่งได้ไปพิมาย แล้วก็ไปประทายนะคะ ศูนย์สุขใจใกล้บ้านของนายกเล อุปกรณ์ต่างๆของท่านมีเยอะแยะไปหมดเลย มีนักกายพร้อมเลยนะคะ เรามีงบประมาณจากอบจและสปสชให้ปีละแสนหกก็ถือว่าไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าก็ได้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดนะคะ เรามีศูนย์สาธิตให้ยืมอุปกรณ์ต่างๆ สิบหก รายการด้วยกัน อยู่ที่โรงพยาบาลทุกๆแห่งในจังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะ เราพี่น้องสามารถไปยืมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเตียงนะคะ ในเรื่องของรถวินแชร์ อุปกรณ์ต่างๆ ท่านสามารถไปยืมได้นะคะ เพราะว่าคุณหมอจาก คือโรงพยาบาลทุกๆแห่งพร้อมที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของศูนย์สาธิตนะคะ เราก็จะมีศูนย์ซ่อมอีก สี่ ศูนย์ด้วยกันสำหรับศูนย์ซ่อมของเราตอนนี้เราก็ยังเราจะขยายไปที่เมืองคงพรุ่งนี้ก็จะไปเปิดแล้วนะคะ ก็อยากนำเรียนพี่น้องกลุ่มราชสีห์ทุกๆท่านนะคะว่าเราต้องช่วยกันดูแล ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการมาพัฒนาปรับปรุงสิ่งต่างๆเนี่ยไม่หน่อยเองก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนที่สูงเนิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องถนนหนทางแสงสว่างนะคะ แม้กระทั่งในเรื่องกล้อง ซี ซี ที วี เราก็ได้จัดงบประมาณทั้งหมด เก้าสิบ ล้านด้วยกัน เพื่อดูในเรื่องของความปลอดภัยพี่น้องประชาชนและก็ก็ในเรื่องของประชาชนสูงเนินทุกๆมิตินะคะ เราจะทำให้ครอบคลุมทั้งหมดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้าเราสร้างคนดีแล้วนะคะ คนมีคุณภาพ เศรษฐกิจสูงเนินเราก็ตามมาด้วย เพราะว่าสูงเนินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ จีโอพาร์ค ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วัดพระนอนนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของผ้าของเราก็ไม่ธรรมดาผ้าเงี้ยมนะคะ ผ้าเงี้ยมต่างๆของเราตอนนี้ก็ไม่พอขาย เพราะว่าคนก็มาซื้อเยอะแยะเลยนะคะ ก็อยากนำเรียนว่าอบจพร้อมขับเคลื่อนพร้อมสนับสนุนนะคะ และเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสไปร่วมเปิดนะคะ ที ซี ดี ซี ก็คือศู เศรษฐกิจสร้างสรรค์การออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆของพี่น้องเรา สามสิบสองอำเภอนะคะอบจเองพร้อมขับเคลื่อนงบประมาณปีละประมาณสี่ล้านกว่าบาทนะคะอยู่ที่ถนนย่านจอมพลนะคะถนนจอมพลเราก็จะมีศูนย์นะคะ แล้วก็ของพี่น้องในชุมชนในหมู่บ้านด้วยวันนี้ก็ดีใจนะคะซึ่งเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะวันกำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรเพราะปีหนึ่งเราจะจัดครั้งหนึ่งไม่หน่อยเองอยากให้กำลังใจเพราะว่าทุกท่านเป็นผู้ที่ดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนและทุกท่านเป็นผู้ช่วย ได้มาพบพี่น้องราชสีห์ของเราในวันนี้นะคะท่านใดมีอะไรสงสัยอยากถามอะไรไหมคะ เพราะว่าไม่งั้นไม่หน่อยก็จะขอโอกาสไป ไปที่โรงเรียนสูงเนินแล้วก็จะไปปากช่องต่อนะคะมีท่านใดสงสัยอะไรอยากถามไหมคะ ไหนอยู่ตรงไหนเอ่ยนายก มามามา
อยากให้ท่านนายกพากำนันผู้ใหญ่บ้านเดินไปศึกษาดูงานดูขั้นตอนสวัสดิ์ครับ
ค่ะ นี่บางคนก็บอกว่า พี่น้องของเราได้ไปศึกษาดูงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสตรีอสม แล้วก็ ไม่หน่อยเองเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งทำไมถึงไปสามสิบสองอำเภออยากเห็นอยากเห็นแบบนี้แหละค่ะคือทุกคนกล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วก็เราจะได้พัฒนาไปด้วยกันนะคะอย่างไรเราเป็นครอบครัวเดียวกันแม่หน่อยเองก็เป็นภรรยา คือกำนันมาก่อนก็คือพี่น้องราชสีห์ด้วยกันเราถึงเข้าใจกันว่าพี่น้องราชสีห์มีแต่ คือดูแลบริการพี่น้องประชาชนเงินเดือนก็น้อยใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหม ไม่พอใส่ซองใช่ไหม อันนี้ทำด้วยใจนะคะท่านนายอำเภอเพราะว่าที่นั่งอยู่ในที่นี้เป็นผู้ช่วยท่านนายอำเภอทั้งหมดเลยเราทำด้วยใจนะคะอยากให้ทุกท่านไม่มีอะไรมอบให้นอกจากให้กำลังใจ และพร้อมที่จะขับเคลื่อนในการสร้างของสูงเนินของเราให้มีการพัฒนายกระดับนะคะทุกๆมิติอ้าวพี่น้องราชสีห์ปรบมือให้ตนเองด้วยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอ่าถามได้นะคะโค้งยาง
ขอถามขอถามเรื่องยาค่ะยาที่รพสตเพราะว่ามันมันมีปัญหามาตั้งแต่ย้ายเข้าไปอยู่อบจแล้วค่ะเพราะว่าณตอนนี้มันก็ปีกว่าแล้วนะคะเข้าไปสองปีแล้วยังมีปัญหายาที่ใช้ในรพสต บางทีแค่ยาแก้ปวดยังไม่มีให้เลยนะคะเพราะว่านี่เป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่อยู่ในตำบลนะคะที่อยู่รพสตค่ะอันนี้อยากฝากถามท่านนายกนะคะว่าท่านได้แก้ปัญหาให้เราหรือยังคะ
ค่ะเรื่องยาไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ เล็กๆน้อยๆแต่เราไม่อยากให้พี่น้องประชาชนในชุมชนในหมู่บ้านเดือดร้อนยาแก้ปวดเป็นไปไม่ได้ซึ่งจะขาดนะคะเพราะว่าเรามีเงินสะสมสำหรับให้คือผอ.จากรพสตทุกท่านสามารถจัดดำเนินการได้เลยแต่ณขณะนี้เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดให้พี่น้องดูนะคะว่าเรามีคลังยาของเราทั้งหมดสองห้องด้วยกันแต่ณขณะนี้เราจะมาปรับปรุงนะคะศูนย์สามสิบสองแห่งด้วยกันคือจะเก็บยาเพื่อให้พี่น้องรพสตไม่ขาดช่วงในห่วงซึ่งเราถ่ายโอนนะคะท่านเพราะว่ามันจะได้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างที่บอกนะคะว่าปัญหาอุปสรรคมีเราก็ต้องแก้เหมือนโรงเรียนเราถ่ายโอนมาใหม่ๆปัญหาอุปสรรคมีเราก็แก้ดังนั้นแล้วท่านไม่ต้องห่วงในเรื่องของยานะคะอบจเองพร้อมที่ขับเคลื่อนในการดูแลพี่น้องประชาชนถามว่ายาแก้ปวดค่ะเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราได้ประชุมกับพี่น้องรพสตทุกๆแห่งหนึ่งร้อยแปดสิบสองแห่งนะคะว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆจัดการดำเนินการได้เลยเพราะว่าเรามีเม็ดเงินที่จะซื้อทดลองอยู่แล้วแต่ถามณขณะนี้ไม่ขาดค่ะแต่อาจจะสื่อสารความเข้าใจกันผิดในระหว่างการเชื่อม รอยต่อที่ถ่ายโอนจาก คือสสจสาธารณสุขมาอยู่ที่อบจ มันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ต้องกลัวค่ะไม่หน่อยเองยินดีนะคะซึ่งการันตีตัวเราเองเลยว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็งบประมาณของอบจ ถ้าส่วนกลางนะคะพรบการกระจายอำนาจถ่ายโอนรพสต ถ้า ไม่ชัดเจนในขบวนการทำอบจเองพร้อม support ให้กับพี่น้องรพสตเราจะปล่อยให้พี่น้องรพสตขาดยาได้อย่างไรถูกไหมพี่น้อง ถูกไหมคะ ค่ะเพราะ ดูเองณขณะนี้อยากนำเรียนนะคะพี่น้องราชสีห์ทุกๆท่านว่าแม่หน่อยเองสร้างคนขึ้นมานะคะก็คือ การถ่ายโอนรพสตทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสองแห่งและในอนาคตไม่เกินปี เจ็ดสิบ เราต้องถ่ายโอนมาทั้งหมด สามร้อยสี่สิบแปด แห่งด้วยกันเรามีโรงเรียนอยู่ในสังกัด ห้าสิบแปด โรงเรียนดังนั้นแล้วนะคะถ้าการถ่ายโอนมาไม่ดีพรบกระจายอำนาจมาไม่ชัดเจนนะคะจังหวัดต่างๆเขามาดูเราเป็นต้นแบบปัญหาอุปสรรคพยายามแก้เลยนะคะเพื่อให้ ไม่เกิดการเหลื่อมล้ำในการดูแลคุณภาพชีวิตอุ้ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะคำถามนี้ซึ่งลือกันไปเรื่อยแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะมันเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็ป กันไปนะคะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ตลอดจนดวงทิพย์วิญญาณของคุณย่าโมนะคะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะพี่น้องราชสีห์ทุกท่านขอให้สุขกายสุขใจ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกที่นะคะเป็นกำลังใจในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรในวันนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่าน เรื่องแบบนี้นะครับมีการเสียเกิดขึ้นนะครับอบจก็ดูแลซ่อมแซมปรับปรุงดูแลให้ดีขึ้นเพื่อให้พวกเราชาวอำเภอสูงเนินได้ใช้ประโยชน์จากการหอประชุมแบบนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ